อ่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยางพารานะครับ วันนี้วันที่เจ็ดกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่อง ยางตายนึ่งในยางพารา นะครับโดยจะใช้ยาฆ่าเชื้อรา ทางดินนะครับ ครับแปลงของพ่ออะไรนะครับพ่อ
พ่อหวานพ่อหวาน บัวสุพรรณ
แปลง แปลงพ่อสุพรรณนะครับ ที่ ตำบลอะไรครับพ่อตรงนี้
ตำบล
สมสะอาด
ตำบลนาเกษม
ตำบลนาเกษมนะครับ
โรงงานเกษม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวยาที่จะแก้ปัญหาหนึ่งตัว ฮาวหนึ่งเก้านะครับบวกฮัตไลน์ แล้วก็จะบวกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนะครับจะมีสองสูตร สูตรแรกสี่ โทษนะครับ สูตรแรกยี่สิบขีดสี่ขีดสี่นะครับสูตรที่สองซิโกเคนะครับ สามศูนย์สามสิบสองนะครับตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ยางตายนึ่งนะครับแล้วก็จะมียาฆ่าเชื้อโรคสองตัว มีปุ๋ย ซิโกเคสองพลังเสือนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการผสมครับผม อันนี้เราจะไปลดที่หนึ่งต้นนะครับ ใช้อ่าสตองโกนะครับสองฝานะครับ สองร้อยร้อยอันนี้ห้าสิบซีซีนะครับ ใช้สองฝานะครับมาถ่ายตรงนี้ใกล้ๆ
เห็นอยู่
จะเป็นน้ำสีเขียวๆนะครับ น้ำจะออกเขียวๆนะครับอันนี้ใส่ไปร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ตัวซิโก้เคนะครับ สูตรสามศูนย์สามสิบสองนะครับตัวนี้ก็ใส่ไป ร้อยซีซีนะครับ อันนี้ฝาละห้าสิบนะครับจะน้ำใส ซิโก้เค ปุ๋ยนะครับ ใส่ไปสองฝาครับ ส่วนตัวยาฆ่าเชื้อโรคนะครับยาฆ่าเชื้อโรค พวกเชื้อไฟทอปเทอร่าพวก เชื้อรานะครับตระกูลเชื้อราต่างๆที่อยู่ในดิน นะครับ ตัวนี้จะเป็นกำจัดเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียในดินนะครับฮาวหนึ่งเก้า ฮาวหนึ่งเก้าเนี่ยใช้ ประมาณร้อยซีซีนะครับประมาณ ร้อยซีซีต่อต่อต้นนะครับ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ประมาณร้อยซีซีนะครับ ออกสีส้มๆนะครับฮาว ใช้สองฝานะครับ ฮาวหนึ่งเก้าอันนี้ตัวฮาร์ดไลน์นะครับ ตัวนี้ก็จะฆ่าเชื้อรานะครับ กำจัดเชื้อราในดิน ฮาร์ดไลน์ ใส่ไปฝาหนึ่งนะครับ ฝาหนึ่งก็ประมาณสามสิบซีซีครับผม ครับสีอย่างนี้นะครับฮาร์ดไลน์ ยาฆ่าเชื้อโรคบนดินนะครับ เทลงจะเป็นออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาร อี ซี นะครับยารักษาโรคแบบ อี ซี จะเทลงจากน้ำขาวนะครับชื่อว่าฮาร์ดไลน์ครับผม เอาไม้มากวนครับพ่อ อันนี้ก็จะทดลองเอาไปรดหนึ่งต้นก่อนครับว่า มันจะหายไหมครับอีกสัก เจ็ดวันก็จะมาทำการรีวิวนะครับ มาทำการรีวิวนะครับ รีวิวการฉีดนะครับ นะครับดูที่ผสมนะครับ คนให้เข้ากันพ่อ ครับโอเคพ่อแล้วก็เราก็จะไป ลดต้นที่มันเป็นยางตายนึ่งนะครับ ครับนี่นะครับต้นนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็จะทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้นะครับว่า เรามาแก้ปัญหาเรื่อง ยางตายนึ่งตายจักปีครับพ่อเนี่ย
ห่วยตายได้ สี่ห้าปีได้
อ๋อต้นนี้เขาจะตายหนึ่งได้สี่ห้าปีเนาะกรีดบอก
ครับ บ่
กรีดบอกเลยเนาะต้นนี้ เดี๋ยวจะเอาเสือกฟางมามัดต้นนี้ไว้เนาะจัก สิบห้ามือสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามันได้ผลบ่แก้ได้จริงบ่
ครับ ครับครับ
นี่ก็เป็นการทดลองเทื่อแรกเนาะครับที่จะ แก้ปัญหาเรื่องยางตายหนึ่ง เอาเสือกมาได้เลยพอเอาเสือกมามัดไว้ นี่นะครับวิธีการก็จะ ตากรถ รอบโคนนะครับพี่น้อง เอาเน้นๆเลยนะครับ เปียกๆเลยนะครับ โอเคทำเครื่องหมายไว้เลยครับพ่อ พอละ